สวัสดีครับ ใครที่มองหากับแกล้มทำง่ายๆ รสชาติอร่อยอยู่เนี่ย ให้ดูคลิปนี้แล้วก็แชร์เก็บไว้ได้เลยนะครับ เมนูนี้ก็คือปีกไก่นึ่งสมุนไพร ขั้นตอนแรกให้เรานำตะไคร้สี่ต้นมาซอยก่อน ใบมะกรูดแจ็คใช้ห้าใบครับ อันนี้ก็นำมาซอยก่อนนะ หอมแดงใช้สิบสองหัวครับ ผ่าก่อนก็ดีครับ เวลาโขกจะได้ไม่กระเด็น ข่าหนึ่งแง่งแบบนี้นะครับ หั่นเป็นแว่นๆ ทีนี้ก็เตรียมครกมาโขกเครื่องสมุนไพรครับ รากผักชีสี่ราก ตัดลงไปได้เลย เม็ดผักชีครับหนึ่งช้อนโต๊ะ เกลือป่นครึ่งช้อนชา ขมิ้นหนึ่งข้อแบบนี้นะครับ แล้วก็โขลกให้ละเอียด แค่นี้ก็พอครับ แล้วก็ใส่ตะไคร้ซอยลงไป ตามด้วยใบมะกรูดซอย ข่าหั่นแว่น กระเทียมครับยี่สิบกลีบ พริกแดงจินดาสิบสองเม็ด แล้วก็หอมแดงที่เราหั่นไว้ โขลกได้เลยครับ อันนี้โขลกหยาบๆก็พอนะครับ ไม่ต้องโขลกละเอียด นี่แหละครับ โขลกหยาบๆแค่นี้ก็พอละ แค่เข้ากัน เหลือเป็นตอนเป็นตอนแบบนี้ โอ้โห ดีงาม ทีนี้เราก็มาเริ่มหมักปีกไก่กัน แจ็คใช้เป็นปีกกลางนะครับ นี่ครับ ปีกกลางแบบนี้ น้ำหนักหนึ่งกิโลกรัม ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับ ตักเครื่องสมุนไพรที่เราโขลกไว้เนี่ยใส่ลงไป สมุนไพรเนี่ยต้องเยอะๆนะครับ ถึงจะอร่อย เยอะๆท่วมๆ โอ้โห หอมมาก แล้วก็ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรมครับ สองช้อนโต๊ะ น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะ อันนี้ผงชูรสครับ ใส่ตามชอบ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับ แล้วก็ใช้มือนะครับ นวดคลุกเคล้าผสมให้เข้ากัน ขออนุญาตเลยนะ ต้องใส่ถุงมือ ไม่งั้นน่ะ มือสวยงามสีเหลืองแน่นอน โอ้โห น่าทานมาก กลิ่นก็หอม ดูสิครับ ดูสีสัน หน้าตาน่าทานจริงๆ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ พอเราคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วให้หมักทิ้งไว้แบบนี้นะครับ เป็นเวลา สิบห้า นาที หรือใครจะหมักข้ามคืนก็ได้ครับ นี่สวยงาม พอหมักครบเวลาแล้วก็เตรียมไปนึ่งนะครับ เดี๋ยวแจ็คจะเรียงลงจานให้สวยๆก่อน จะได้นึ่งทีเดียวหมดนะครับ ใส่จานนึ่ง นี่ครับ ได้เต็มจานพอดี ไปนึ่งกันได้เลย แจ็คได้ตั้งน้ำไว้รอแล้วนะครับ ใช้ไฟกลาง ขึ้นนึ่งแบบนี้เลย ปิดฝาครับ นึ่งเป็นเวลา ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาที จนกว่าปีกไก่จะสุก ผ่านไป ยี่สิบห้า นาที ปีกไก่สุกแล้วนะครับ ปิดแก๊สได้เลย เปิดฝาดูครับ โอ้โห กลิ่นหอมมาก อันนี้แจ็คจะไม่โรยต้นหอมผักชีเป็นท่อนๆลงไปนะครับ นี่ แบบนี้เลย สวยๆ เพราะว่าเดี๋ยวแจ็คจะมาโรยต่างหากด้านนอกนะครับ นี่โรยลงไปเล็กน้อยครับ ด้านข้าง ให้ได้กลิ่นและสีสันนะ นี่ อื้อหือ อยากจะให้เห็นปีกไก่ชัดๆ ไม่ใช่อะไรหรอกครับ กลิ่นหอมมาก โอ้โห น่ากินจัด หมุนไปหมุนมาโชว์ซะหน่อย นี่ครับ ปีกไก่ ปีกใหญ่ๆ เน้นๆ แบบนี้เลย หืม คาดว่าจะต้องแหวกก่อน นี่ครับ สุกนะ สุกถึงเนื้อใน สุกหมดครับ ไม่มีเลือดแดงๆ มา ชิมกัน เป่าก่อนนะ อื้อหือ นุ่มมาก นี่ครับ ดูความนุ่ม กลิ่นหอม รสชาติดีมากเลยครับ ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มแล้วนะครับ ทานกับข้าว ทานเป็นกับแกล้มได้หมดเลย อร่อยมาก ทางบ้านลองไปทำตามกันดูครับ สูตรนี้ทำง่ายๆ ถ้าใครชอบต้นหอมผักชีเยอะๆเนี่ย จะเอาโปะทีหลังให้เยอะๆเลยก็ได้นะ เปิดฝาขึ้นมาโปะผักลงไปแล้วก็ปิดฝาอีกประมาณสิบวิ ยกลงได้เลยครับ อื้อหือ เดี๋ยวแจ็คขอตัวไปนั่งทานก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ